อือหือ แรงดีไม่มีตก
แน่นอนอยู่แล้ว
เขากำลังจะซ้อมครับคุณผู้ชมซ้อมเพื่อเอากล้ามหน้าท้องนะฮะ
สงกรานต์สงกรานต์คุณผู้ชมใกล้สงกรานต์แล้ว
จะฟิต หุ่นเพื่อไปโชว์สาวสงกรานต์นะ
ไม่ขนาดนั้นก็แบบ
นี่ <laughs>
ให้ซิกแพคมันกลับมาเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นหมูตอนไปแล้ว บวมตู้เยี่ยแล้วเนี่ย
ใส่นวมดิ
หืม
เดี๋ยวเจ็บมือ
วอร์มก่อนสิ
อันนี้ข้างในใส่อะไรมานะนนท์
ข้างในเหรอข้างใน ข้างล่างผมใส่ทรายมาประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นขี้เลื่อยแต่ไม่ได้อัดแน่นมากนะ ขี้เลื่อยหมดจะใส่มาแค่นี้
เพราะว่ากระสอบของเก่าเราขาดไปแล้ว
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้จะกี่วันขาดนะ
อยู่ถึงอาทิตย์เปล่าไม่รู้เนี่ยอันเนี้ย พอดีมือเลย
นนท์บอกว่าอย่าไป ซ้อมเพื่ออย่าไปชกกับอะไรนะ
โชคใครอีก
งานวัดงานวัด
อ๋องานวัด
งานวัด
ใช่เออมีแบบช่วงนี้มีงานวัดบ่อยไง
นี่นี่
ทวนเชิงหน่อยไม่ได้ซ้อมนาน เดี๋ยวลองกับพี่เกมก่อนเลยนะเดี๋ยวเราลงลงนวมกันก่อน
อืม อืม
โอเคไหม
โอเค
อืม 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 อืมอืม ซ้อมมวยนี่ทำให้แบบว่าระบบเอ้ยระบบ <laughs> ระบบหายใจเราดีนะ ถ้าแบบหายใจดีขึ้นแล้วก็แบบ คือร่างกายยืดหยุ่นอะแข้งขาไม่ตายอะ
เหรอ
จริง เราก็ทำให้เราเหนื่อยด้วย
เมื่อวานพี่ซ้อมอ่ะพี่เจ็บไอ้หน้าท้องหมดเลย
<laughs> นั่นแหละถ้าไม่ได้ซ้อมบ่อยอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมว่าผมจะแกะนะเนี่ยไปเกม
ฮะ
แกะเอาขี้เลื่อยใส่
มันยุบแล้วเนาะ
มันเบาเกินมันยุบใช่เวลาเตะเวลามันยุบ เตะเบาๆก็ยุบแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยนะเด้งเอาเนี่ยนะ
เด้งมาแล้วก็เตะเออ
แต่ซ้อมมวยไว้ก็ดีนะคนที่แบบว่า อยากป้องกันตัว แต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบแบบชอบมวยอยู่ละชอบป้องกันตัว เนาะ
อืม มีทั้งศอกทั้งเข่าทั้งหมัด
มวยไทยต้องครบสิ
ครบชุด
แต่ผมกอดคอตีเข่าไม่ได้
มัน
เชือกมันไม่แข็งแรง
มันแกว่งอ่ะ
ใช่มันแกร่ง
ปีที่แล้วจะพาไปชกงานวัดคุณผู้ชมไม่มีคู่เปรียบตัวใหญ่เกิน
ใช่ มีแต่ตัวประมาณนี้
มีแต่ตัวเล็กนี่นมมันตัวใหญ่ ไม่มีคู่เปรียบเดี๋ยวปีนี้ก็สลากกระพัดบ้านเราเดี๋ยวจะพาไปเปรียบ จะให้คุณผู้ชมดูคนน็อก
ไม่นอก แต่ตอนนี้หมดแล้วเนี่ย
เห็นไหม แรงมีแค่นี้คุณผู้ชม ยังไม่ถึง
ไม่ได้ซ้อมนานไง
ยังไม่ถึงสิบนาทีแรงหมดแล้วเนี่ย นี่ อือหืออือหืออือหือ แม่ไม้มวยไทย สิทธิ์ใครวะเนี่ย
สิจานเกมหามลง
<laughs>
อืม อืม อืมอืมอืม
ยัง
พักแป๊บหนึ่งเหนื่อย
อ้าว เหนื่อยซะแล้วเหนื่อยแล้วต้องไปกินมะขามมั้งพี่ว่า
ฮะ
มะขามเปรี้ยว
เหนื่อยกินมะขาม โอ้โหนักมวยแนวไหน แต่ว่าบ้านเราไปไหนก็มีของกินนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกมซ้อมต่อ เพราะว่าพี่เกมก็อยากแบบว่าอยากมีซิกแพคเหมือนผม ใช่ไหมเห็นบอกพูดอยู่ เดี๋ยวออกกำลังกายด้วยกัน ถ้าปกติถ้าซ้อมอย่างนี้นะผมจะซ้อมประมาณ สามรอบรอบละประมาณสิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะ ประมาณนั้นแหละ วันหนึ่งแค่ออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คือเผาผลาญไขมันได้เลยนะ
เขารู้กันหมดแล้ว
อืม
เออ
รู้แต่ไม่ทำไง เนี่ยคนจับกล้องเลยนะ อืม
เริ่มแล้วเมื่อวานหนึ่งวันแล้ววันนี้วันที่สอง
โอเค
เออ
ก็เดี๋ยวซ้อมไปด้วยกันไง
โอเค
มันมีคนจับให้ จริงๆมีเป้าด้วยนะเป้าอันหนึ่งเนาะหลังบ้าน มาซ้อม เอา เขาเรียกซ้อมเอาเหงื่อนะ อืม
รองเท้าก็ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่รองเท้ามันไม่ถนัด
อืม ต้นไม้ต้นไม้ เอาต้นไม้สักเปี้ยงดิ
มันอาจจะเป็นสองท่อนเลยก็ได้นะเตะใส่ต้นไม้
<laughs> นี่ผู้ชมแรงดีเปล่าแรงดีเปล่า เออเออเออ นี่ เอาวะเอาวะเอาวะ เออเอาวะ อือหือ อืม
อิช
อืมอืมอืม
อิช
โอ้ยเละเละ เดี๋ยวหอบแฮกๆละ
ฮะ
เดี๋ยวหอบแฮกๆละ
หอบสิ ซ้อมมวยเหนื่อยสิ เอ้ย
เฮ้ย เหนื่อยคุณผู้ชม ผมก็พอละเหนื่อย
เอา
ฮะ
ถือกล้องเหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วอะ
ก็มาด้วยกันดิ
นี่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 
อืมเนี่ย
เชิงมวยเชิงมวย
มา เดี๋ยวไปซ้อมด้วยกันมา
ขอใจเย็นดิอิ่มข้าวอะ
กินอะไรอ่ะกินตั้งนานแล้วอ่ะ
อิ่มข้าวแล้ว
ไปสิ
ไม่เอา
มันพอย่อยจะกินได้อีกมือแล้ว
ไปงั้นก็ เดี๋ยวผมก็จะลงสนามแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวจับเป้าให้พี่เกมกัน
วันนี้ก็มาถ่ายกิจกรรมยามว่างนะครับ ที่ผมกับน้อง เล่นกันนะครับผม บางครั้งก็ มีดัมเบล หรือก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าที่ยกน้ำหนัก
ได้
แล้วก็มาเล่นมวยนะครับผมนี่แหละ แล้วก็ไปวิ่ง
อันนั้นเขาเรียก weight training
เออเวทเวทเล่นเวทยกเวท
อันนี้เรียก ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ไปวิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเราจะพาไปวิ่ง ตามหมู่บ้านเราเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูวิวเดี๋ยวพบเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ